สวัสดีครับ ผมวสันต์สุทธินพรัตน์รัตนกุล หมายเลขประจำตัว 1580208724 เลขที่ 36 วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องบทที่ 2 นะครับ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ลักษณะของวัฒนธรรม 1. มนุษย์สร้าง 2. สร้างความพึงพอใจในสังคมโดยรวม 3. มาจากเรียนรู้ 4. สิ่งที่ใช้ร่วมกัน 5. มีความเสถียรและความเปลี่ยนแปลง ค่านิยม ตลาดตรงข้ามวัฒนธรรม การวิเคราะห์วัฒนธรรมของชาติ 1. ปัจจัยนิยม 2. หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน 3. ระยะแห่งอำนาจ 4. การให้ความสำคัญกับเพศ บรรทัดฐานแบ่งเป็น 4 ประเภทนะครับ 1. วิถีชาวบ้าน 2. ธรรมเนียม 3. จารีต 4. กฎหมาย อิทธิพลของวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมผู้บริโภค มี 1. วัฒนธรรมย่อย 2. การตลาดข้ามวัฒนธรรม 3. การผสมผสานทางวัฒนธรรม 4. ภาษาและสัญลักษณ์ 5. ความเชื่อ